กี่ครั้งแล้วที่เราผ่านมันไปได้ แม้ว่าก่อนหน้านั้นมันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม ครั้งนี้ก็เช่นกัน เราจะก้าวผ่านช่วงเวลาอันโหดร้ายนี้ไปให้ได้ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ปุ๊ก นางสาวณัฐนิชา นิเวทนา นิสิตคณะสหเวชศาสตร์ สาขากายภาพบำบัดชั้นปีที่1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พันธ์ นางสาวจิราพัฒน์ แม่หลาย นิสิตคณะสหเวชศาสตร์ สาขากายภาพบำบัดชั้นปีที่1ค่ะ พบกับพวกเราทั้งสองคน ในพอดแคสต์หนังสือมีชีวิต กับหนังสือเรื่อง การเจอเรื่องแย่ๆ ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มีความสุขค่ะ
การเจอเรื่องแย่ๆไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มีความสุข เราว่าข้อความเนี้ยเป็นข้อความที่เราชอบมากที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าชีวิตดาวมาก ช่วงสอบเข้ามหาลัยอะเจอปัญหามากมายเลย มีความกดดัน ความเครียด หลายๆอย่างก็กรูเข้ามาพร้อมกันทีเดียวอะจนมันแบบไม่พบความสุขในชีวิตเป็นเดือนๆเลยนะ แล้วความรู้สึกเนี้ยอยู่กับเรานานมากเลย จนลืมละว่าตัวเองอะเคยมีนิสัย เคยเป็นคนยังไงกันแน่ มันเศร้ามากอะพันคงเข้าใจใช่ไหมอะเพราะว่าเราก็ต้องผ่านจุดนี้มาเหมือนกัน
ไม่ใช่เข้าใจแบบธรรมดานะเว้ย แต่เราอะโคตรเข้าใจเลยแหละ เพราะช่วงนั้นอะก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกดาวน์มากๆเลยเหมือนกัน มันเหมือนกับการที่เราพยายามทำอะไรสักอย่างแบบทุ่มจนสุดตัว แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันกลับออกมาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังอะ มันเหมือนทุกอย่างที่เราทำมันเฟลไปหมดเลยเว้ย เราเหมือนติดอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกแย่ๆในช่วงนั้นอะจน move on ออกมาไม่ได้เลย จนเราได้มาเจอกับหนังสือเล่มเนี้ยหนังสือที่ชื่อว่าการเจอเรื่องแย่ๆไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มีความสุขของคุณ #บาสเฉยๆจากสำนักพิมพ์ Spring Books ซึ่งในหนังสือเล่มเนี้ยมันจะมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งที่บอกว่าหลายครั้งที่เราวางเป้าหมายไว้สูงจนมากเกินไป แล้วพอมันไม่เป็นดังหวังอะเราก็ท้อเราก็หมดกำลังใจไปในที่สุด ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องทำตามใครเลยเราแค่ทำในสิ่งที่ตัวเราเองรักแค่นั้นมันก็พอแล้วอะถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่นอะแต่อย่างน้อยๆอะมันก็ยังน่าภาคภูมิใจนะเว้ยที่เราได้เดินตามความฝันของตัวเองอะเมื่อเราล้มเราก็สามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วหันกลับมาให้กำลังใจกับตัวเองจุดประกายให้กับชีวิตกลับมาส่องสว่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราเป็นเราที่ดีกว่าเดิม เราเริ่มมารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ เออตัวเราอะชีวิตเรามันก็แค่เนี้ย ต่อให้มันจะเหนื่อยขนาดไหนอะแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้ แล้วพอเรามองกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะเราก็จะเริ่มมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่มันซ่อนอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ความสุขที่เราไม่เคยจะมองเห็นมันเลยอะ พร้อมกับตัวเราเองที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งกลายเป็นตัวเราที่ดีกว่าเดิม เพราะตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เราทำอยู่ แต่สักวันหนึ่งเมื่อเรามองย้อนกลับไปอะเราจะภูมิใจแล้วก็ยิ้มให้กับสิ่งที่เราได้ทำ เพราะถ้าเราไม่มีความเหนื่อยในวันนั้นอะก็อาจจะไม่มีเราในวันนี้ก็ได้
ใช่เลย สุดท้ายแล้วอะเราก็ผ่านมาได้เว้ยเราแม่งโคตรเก่งอะ ในหนังสืออะก็ได้พูดถึงเรื่องการเป็นผู้ใหญ่มันเจ็บปวด เราพันคิดว่าการเป็นผู้ใหญ่อะมันเหนื่อยปะวะ
สำหรับเรานะการเป็นผู้ใหญ่อะแม่งโคตรเหนื่อยเลยแหละไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดานะ อย่างตอนเด็กๆอะ เหนื่อยสุดเราก็แค่ตื่นเช้ามาเข้าแถวตอนเช้าให้ทันมาเรียนนั่งทำการบ้านอ่านหนังสือแล้วก็นอนแถมเงินแล้วก็ขอพ่อแม่ได้ตามปกติอีก แต่พอเราเริ่มโตขึ้นอะ อย่างช่วงม.6 ใช่ปะ เราก็ต้องมานั่งเครียดอ่านหนังสือมานั่งทำข้อสอบเพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยที่เราอยากเข้าคณะที่เราอยากเรียน แต่พอเข้ามหาลัยมาแล้วอะ เราก็ต้องมานั่งเครียดอ่านหนังสือพยายามฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้น ยิ่งเป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของผู้คนอะ อย่างเราที่เรียนสายสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องมานั่งพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อที่อนาคตข้างหน้า เราจะได้ทำงานได้เต็มที่ เพราะว่าหน้าที่ของเราอะ ก็คือการดูแลชีวิตของคนไข้ เราไหนจะต้องการพยายามเรียนรักษาเกรดให้อยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ เพราะว่าถ้าเราได้เกรดต่ำกว่านั้นเราก็จะต้องลงเรียนซ้ำใหม่ นอกเหนือจากนั้นน่ะพอเราจบไปแล้วใช่ปะเราก็ต้องมานั่งเครียดอีกอะว่าเราจะมีงานทำหรือเปล่า เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ไหม แล้วพอเรามีงานทำแล้วอะ เราก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าผลตอบแทนที่ได้รับอะมันคุ้มค่ากันกับความเหนื่อยของเราหรือเปล่า แล้วเงินเดือนที่เราได้มา มันจะสามารถอยู่พอเลี้ยงเราไปได้จนตลอดทั้งเดือนไหม นี่ยังไม่รวมเรื่องการแต่งงานมีครอบครัวต่างๆอีกมากมายอีกนะ เห็นปะ ยิ่งโตปัญหาแม่งก็ยิ่งโตตามเราไปด้วย การเป็นผู้ใหญ่สำหรับเราอะโคตรเหนื่อยเลยแหละ
จริงนะเราว่าการเป็นผู้ใหญ่อะเหนื่อยมากเลย มันต่างจากตอนที่เราเป็นเด็กตรงที่เราต้องรับผิดชอบหลายอย่างในชีวิตเว้ย ได้รู้ถึงความเป็นจริงในชีวิตที่แบบเรื่องบางเรื่องในตอนเด็กอะนะไม่เคยรับรู้อะไรเลย แต่พอโตมาแม่งรู้ทุกอย่างเลยเว้ย ถามว่ามันเหนื่อยไหมอะ โคตรเหนื่อย อย่างเรื่องเรียนที่พันได้พูดไปอะ เราก็รู้สึกได้เหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากอะ แถมยังต้องพยายามใช้ชีวิตไปด้วย เรียนไปด้วย โตมาก็มีเรื่องให้คิดให้กังวลมาก ต้องพยายามมองภาพในอนาคตให้ชัดเจนอีก เพราะอย่างที่พันบอกแหละ ผลตอบแทนที่ได้กับภาระหน้าที่ของเราที่ต้องรับผิดชอบอะ มากขึ้นเป็นกองเลยเว้ย ไหนจะต้องคิดต้องคำนวณหลายอย่างในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในปัจจุบันแล้วก็อนาคต พอโตขึ้นนะ รู้เลยว่าการเป็นผู้ใหญ่อะแม่งโคตรเจ็บปวดว่ะ
สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมคำพูดของหนังสือเล่มนี้ที่กล่าวว่า ไม่ว่าปัญหาที่เราเจอจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะแก้ไขมันได้หรือไม่ได้ จงจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า อย่าให้ชีวิตของเราไปติดอยู่กับอะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอีกเลย
แล้วเมื่อไหร่ที่เราท้อ เมื่อไหร่ที่เราเหนื่อย ก่อนที่เราจะเดินไปหากำลังใจจากใคร เราควรให้กำลังใจตัวเองเสียก่อน ก่อนที่เราจะเสียความเป็นตัวเองไป
สำหรับคลิปนี้ พวกเราทั้งสองคนขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ